กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนบ่ว่าอยู่ภายในหรือต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญตา Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง โดยวันนี้มาพบมาพ้อกับสาวบุญตาสาวบุญตามา บ้านน้องไทยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าบังเอิญว่าเจอครอบครัวหนึ่งเนาะ เรือมาพบพ่อแหละ ก็จะเป็นอยู่กินแนวใดเนาะกับบ่ไกลจากบ้านน้องอุทัยหรอกพ่อแม่พี่น้องโดย ก็โอเคแม่พี่น้องก่อนชมคลิปเนาะ สาวบุญตาพ่อแม่พี่น้องกดติดตามสาวบุญตาในเด้อพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจเนาะให้สาวบุญตาทำคลิปต่อๆไปหรือว่าบ่ข้ามโฆษณาเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้ อพ่อแม่พี่น้อง ที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะโอเคไปเบิ่งไปชมนำกันเลยแม่พี่น้องว่าครอบครัวเพิ่นสิเป็นแนวใดเนาะอยู่กินของเพิ่น โดย สิเข้าทักทายสบายดีเพิ่นเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพื่อนซานของเพิ่นเนาะมีไรเขาก็ต้อง อืม กับบรรยากาศก็สีอบอ้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ก็คือเออสาวไลเพิ่นเข้าไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดย กะสิบ่ไกลดอกพ่อแม่เอ้ยกับเพื่อนน้องไทยเนาะ อืมสาวไล
ว่าแต่ละคนนี่ก็สิอายุน้อยกว่าเฮาเบิด โดยเฮาก็ต้องห้องน้องเนาะ
สาวไลเข้ามาก่อนเนาะ
เอาเลยสบายดีสบุญตา
โดยสบายดีสบายดีเด้อทุกคนเด้อโดยยังบ่ฮู้ชื่อเสียงเพิ่นเนาะ
แม่น
โดยสบายดีแม่ชื่อหยังเนาะ
ไปดีเอ้ยแม่น้อง
แม่น้อง
แม่
โดยอายุเท่าไหร่เนาะ
สิ
หกสิบโดย เจ้าเป็นแม่ของน้อง น้องหยังล่ะ
นางโม
โม
นางโม
แตงโมเออแม่
โดยแตงโมเนาะ
แตงโม เลยมาไทย
อายุเท่าไหร่น้องหล่ะแตงโม
เอออายุชาวเจ็ด
เก้าเจ็ด
สาวเจ็ดปีโดยอันนี้เป็น
หัว
โอ้ผัวของแตงโมชื่อหยังล่ะ
ที่เตี้ย
อายุเท่าไหร่ลูก
สาวเก้า
โอ้บ่แม่นบ่บ่แม่นลูกได้พ่อแม่พี่น้องเป็นน้องโดย
เก้าเก้าปี เอิ้นน้องนะ
แม่น
เลย
เรา
หัว
<laughs> โดยสาวเก่าเนาะ
ส่วนทางนี้เป็นน้องเฮาเนาะสักเก้าเฮาสามสิบปลายเลย
โดยโดย โดย <laughs> โอ
ที่เขาสามสิบแล้ว
โอ้
โดย้เป็นอะไรครอบครัวอยู่กินกันแนวใดเนาะ
โดยโดย
กินอันนี้แล้วลูกเอ้
โอ้
ย
อืมก็แบบวันอยู่วัน
หากินไปมัน
หาได้
เช้า
บ่
ทำได้ก็กินหาบ่ได้ก็
เพิ่นเนาะ
ท้องเป็นจักจัน
โดยอันนี้คือเฮือนไผสะแม่
อันนี้หันเฮือนของ ลูกของพ่อเฒ่า
ลูกของพ่อเฒ่าบ่แม่นเฮือนเจ้า โอ้จะมาอาศัยอยู่บ่
ค่อยมามาอยู่กับแบบว่าอาชาอยู่อันเฮือนแม่กับบ่มีแล้ว
โดย โดย
อยู่ให้ลูกเพิ่น
โอ้ลูกเพื่อนของพ่อเฒ่า
แม่
ก็คือลูกของนาบ่าวเจ้าสิบ่
ลูกของพ่อเฒ่าและลูกของผัว
โอ้ของผัวเจ้า
แม่เลยเอิ้นพ่อเฒ่า
โอ้ โดยโดย
แม่บ่มีแม่
โดย
แม่บ่มีเฮือน
โดยโดย
เฮือนกลางยางจะได้พอได้แต่เช่าที่ผ้าลูกเอ้ย
โดย บัดเฮือนเจ้าอยู่ไสเจ้าตั้งไว้นะ
เออนี่แม่มีนี่ตั้งสีขยะอีเด้นี่บนรถจอดนี่ลูก
โอ้ยังบ่ได้เบิ่งเนาะจักเสาแม่
คือว่าเก่าเชา
โอ้โดยโดย
เพราะมันบ่มีแหละ
โดยเก้าเสาเนาะก็ยังไว้แต่เสาเนาะ
ได้แต่เช้า
สบายดีเด้
สบายดี
อทางอ้ายทางแม่เนาะ
ลูกเอ้ย สบายดี
เสียงมาจากไหนบ่เพื่อนแม่เองบ่นี่นะ
อืม
เอ้ยเพื่อนแม่ก็จำบ่แม่
โดยคือน้องหลาถือผ้าบ่ล่ะ จักเดือนนะ
แปดเดือน
แปดเดือนโอ้ เจ้า จักคนแล้วลูกจ้ะนะ
สองคน
โอ้ใส่น้องละ โอ
คนนี้กับ้ไปอยู่ในท้อง
โดย
เอาผู้ชายนี่บ่แม่นบ่
ใส่ลูกไผสันสบายดีละ
บ่ ลูก นี่
สบายด
อ่ะสำบายดีลูกสำบายดีสำบายดีโอ้ยสำบายด
ี โอ้ เออเพิ่นียังบ่คุ้นเคยเนาะโดย
บ่คุ้นเคยกับกล้องปานใดเพิ่นก็
แม่นก็คืออาศัยอยู่นี่บ่แต่ละมือเจ้ากะ
ไป
เอ้ยกระเทียบไปเทียมาลูกแล้วก็นอนพูนนอนเรือนลูกชายตัวนั้นบ่มีบ่อน
โอ้จะมีลูกจักคนน่ะ
ลูกแม่นสี่คน
โอ้
สี่คนก็เขาก็ไปแตะชะโลกพระโพกครอบมันบ่มีเขาก็ได้ครอบทุกยากนั่นแหละไป
โดย
แบบหากินบ่กุ้มกัน
โดย
โดย
มาในคนนี่คนที่เท่าไหร่
อันนี้อันอันนี้แม่ เขามาป้าอะไรแม่ไปเก็บเลี้ยง
โดย
เก็บเลี้ยงบ่มีแม่บ่มีพ่อลูกเอ้ย
โดย
คิดว่าคิดบ่มาบ่ได้แต่มาก็ยังเลี้ยงแล้วเขาเก็บเอาคืนมาเลี้ยงคืน
โอ้
แต่กระนุกนมปองกามีกามะลิ
โอ้แต่กี้เห็นบ่
ปองช่องกีบ
โดย โอ้เจ้าเก็บเพิ่นมาเลี้ยงเพิ่นเพิ่นเป็นคนบ้านใดนี่เจ้าฮู้บ่
แม่นอัน แม่บ่ฮู้
แล้วเจ้าบ่ตอนเจ้าเห็นเพิ่นตอนน้อยๆหั่นอยู่ใส่
เห็นก็เข้ามาปะไว้
เขามาถิ่มไว้
แม่
โอ้
แม่อยู่เฮือนแม่
โดย
แล้วแม่ก็บ่จักเขาว่าแม่ไผมาทิ่มให้เจ้าอันเด้อันเด้ไปเฒ่าเอ้ยว่ะ
โดย
ทิ่มอยู่ไสเพราะว่ามีเด็กน้อยเขาก็ยังเป็นแม่ลูกอ่อนบักอ้ายเด้ว่ะ
โอ
ไปเอาแม่ว่ะป้าตั้งจักป้าจักจักโมงจนหอดสิบสองโมงหรือบ่ายโมงจะขึ้นมาแดดแดดยังได้หนึ่ง้จะตกกระไดแล้วก็มาเก็บเอา
้ โอ สิบ สิบสองโมงกลางเว้นนี่
แม่
ว้า
ตั้งแต่เช้า
น่าสงสารเนาะนางถ้าสมมุติว่าเจ้าโบเห็นนี่น้องอาจจะ แนวใดก็บ่ฮู้เนาะเฮาบ่อยากคิดไปเลยเนาะ
แม่
โอ้บ่อยากสิคิดเลยเนาะ
สิเป็นจั่งใดแล้วทุกคนเลยเนาะคันว่าบ่มีไผมาเฮ็ด
แม่นเพราะว่า คนน้อยนี่เนาะต้องให้แง่แง่เพิ่นให้อยู่บ่เจ้าเห็นน่ะ
ให้ตอนสี่เดือนยังว่าสี่ขวบ
บ่ ให้อยู่บ่
บ่
โอ้นอนรวยๆอยู่เจ้าเอาขึ้นมาเห็นน่ะ
แม่ นอนก็มันก็ หน้าดำหน้าแดงแล้วมันห่อนแดดชุมปีมันเป็นแล้วมัน
อืมหมดบ่ได้จื้อบ่ไว้ตอม
เอานอนอยู่ในอันเฮือนชูบนมันมีโหกระได
โอ
ย่างข้าชอกยังตกบนโหกระไดอยู่
้ อยู่ในเฮือนคนอยู่ในเฮือนเจ้าหั่น
เออเขาทิ่มขึ้นในเกยฮะ
กวนถิ่มใส่เฮือนเนาะ
เออติ้งดาวๆอยู่บ่ได้นุ่งส่งนุ่งเสื้อไปจัง
โดย โอ้
ปะตัวโผล่อยู่ที่นั่น
ข้าเจ้าสิบ่เลี้ยงบัดก็เป็นไปบ่ได้เนาะแม่ก็ซ้ำลูกเจ้าแล้วเขามาถิ่มให้เนาะ
สามารถเอามาให้อยู่เฮือนเลยเนาะ
ไป
แม่น
อืม
น่าสงสารเนาะ
อืม
ขออนุญาตถามหน่อยเนาะคือปัจจุบันนี้เอื้อยเพิ่นได้จักปีแล้ว มาอยู่นำแม่นี่โดย
อันนี้ โอ้ จนหดอายุสิบเจ็ดปี
โอ้คือปัจจุบันนี้เอื้อยเพิ่นยี่สิบเจ็ดปีแล้ว
แม่ อ่ะ
ก็ถือว่าสาวเจ็ดปีเลยเนาะอยู่นำแม่นะ
แม่เลย บ่ได้ไปยนภัยยนแม่เลยอายุสิบเจ็ดปี
เป็นเลี้ยงมา โดย
อ่า
เดี๋ยวแม่แม่เลี้ยงได้สักเจ็ดปี
อ่า
แม่น
ถือว่าเติบนึงแม่เลี้ยงนะลูกเอ้ย
สาวเจ็ดปีก็บ่ได้หน่อยได้
โดย
แล้วก็จนมีลูกสองคนเนาะนาง
จนเบิ่งแน่นับแต่นมปองกำมะลิแต่ข้าวเขาเปลี่ยนเงินตะกี้
โดย
โดย
เจ้าก็แพงเพิ่นแน่เนาะนางคือแม่แม่เจ้าแล้ว
เพียงได้สั่งแม่
ถ้าถ้าแม่บ่บอกเนาะก็ง่ายๆซะก็คือเพิ่นก็บ่ฮู้ดอกว่าเป็นลูกคนมาถิ่มไว้เนาะ
แม่
โอ้
มีแขกมีชาวบ้านมาบอก
มาแล้วเจ้า เจ้าคือบอกเพิ่นบ่หรือว่าแนวใดแม่
ฮะ
เจ้าบอกเพิ่นบ่ว่า
บ่ เท่าเฮิมเพิ่นมาแล้วเพิ่นพบนางในปลิ้นน้ำเฮือนพอเฒ่าเตื้อหันเฮือนนางไทยนั้น
บอกความหมายว่า
ฮะ
เจ้าเจ้าบอกเพิ่นบ่ว่าแม่เก็บเจ้ามาเลี้ยงแนวนั้นแนวนี้หั้นนะ
เอ อแม่เว้า
โอ
แม่เออหัน้แม่ว่าลูกเอ้ยแม่เก็บจะมาเลี้ยงแม่เจ้าบ่มีพ่อเจ้าบ่มีลูก
โดย
ให้เจ้าฟังความแม่แม่ทุกเลี้ยงเจ้า
โอ
มันจะกินนมปองมันจะกินนมแม่แบบนี้นะ
้ อืมเจ้า
แม่เป็นแม่ลูกอ่อนอ้าย
โอ
มากิน้โฮมตัวนี้แม่บ่มีนม
โดย
ไปซื้อนมมันปองมาเลี้ยงมันชูอีกนะ
โดย
ถ้ามีก็สิบ่ใหญ่
โดย
คราวนั้นก็ ไปหาเก็บเห็ดเท้าเห็ดทานเก็บไม้เก็บตอกก็มาเผาได้หาหกชอบไปขายข้าวนั้นยังหน่อย
อืม
ยังสี่ขวบหนึ่งแค่ได้ชูมือช่างลูกเอ้ย
โดย
จนถึงปัจจุบันหอดพี่ ทน
โดย
ย้อนอดย้อนทนแม่นะ
แม่นกับเจ้าก็ซ้ำลูกเจ้าผู้หนึ่งเนาะ
แม่
ก็เป็นหาทั้งผู้นี้บ่ลูกเจ้าน่ะ
แม่
โอ้
หาทางผู้นี้
โดยโดย
แบบแบบลูกติดกับเจ้าน่ะสี่ป่ะ
ซ้ำผู้ละ
แล้วก็ผู้เก็บอีกผู้หนึ่งด้วยเป็นห้า
สี่ แม่
อืม
คือปัจจุบันนี้ลูกแม่สร้างครอบครัวไปแล้วบ่
อืม
ยังช่างครอบครัวแล้วเขาก็อยู่เฮือนเขา เออกันนี่เด้นี่เฮือนหนึ่งเขาเข้ากับผู้ชนแม่แล้ว
โอ้
ขอไปโคมัน
โดย
ถ้าละแม่อยู่เนี่ยเขาจะแบ่งให้บิให้บอก
อืมก็แบบทั้งอีกอย่างก็คิดเขาคิดว่าเพิ่นกับบ่มีพี่กับบ่มีก็
อ่า
แบบตัวใครตัวมันว่าซั่นซะเนาะ
ต่างคนต่างทำมาหากินเนาะว่า
แม่ต่างคนต่างทำมา
เขาหาได้ก็
ง่าย
หากิน
เจ้ากินนะนะ
ๆโดย
สั่นสะลุย
เออ
อืม โดยเนาะคือครอบครัวของน้องแตงโมกะมาพักอาศัยอยู่เฮือนเฮือนเอื้อยเนาะเอื้อยก็เป็นคือเป็น ลูกของพ่อเฒ่าเนาะโดยพ่อเฒ่าก็คือเอาเพิ่นมาเลี้ยงอะไรพ่อแม่พี่น้องเอ่ยนี่ก็เพิ่นก็ยังบ่มีเฮือนมีซ่านมองล่ะ
โดย
ชุมเจ้านอนใช้แต่ละมื้อ
นอนนี่แหละนอนนี่
นั่นนี่แหละ
โอ้นอนในเพิ่นบ่โอ
มันหอม
้
ฮ้อนมานั่นเนาะ
โดย บ่ได้มีพื้นไฟบ่
อยู่เพิ่นต่อ
มีอยู่
โอ้มีแล้วเนาะ
ให้เพิ่นไต่ให้
โดยโอ้เพราะว่าเฮือนของเพิ่นเนาะเฮาอาศัยอยู่เฮือนเพิ่นโดยค่ะสมมุติว่าเพิ่นมาได้สะเพิ่นไปใช้เจ้าของเพิ่นนี่
เพิ่นนะลงกันเด้อ
โอ้เฮือนเพิ่นบ่น่ะ โอ้เฮือนเพิ่นก็คือเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งเนาะที่ให้น้องกับแม่ตู้นอนแม่ตู้บ่ได้นอนนี่เนาะ
ในตู้ก็นอนพุ่นแล้ว
โดยก็คือให้น้องแตงโมกับครอบครัวเพิ่นนอนเนาะโดยโดยโดยอืมก็น้ำในก็
ใช่น้ำผู้เฒ่า
ใส่ ใส่น้ำมะเฒ่าคือเก่าโดยโดยอ่าโอเคเนาะวันนี้ก็เฮา
อยู่เช้าเอ้ยเช้าสิ
แวะมาเยี่ยมมายามเพิ่นเนาะก็บ่ได้มีหยังติดไม้ติดมือมาแม่เอ่ยก็คือสิเอาเงินให้สามพันกีบเนาะโดยให้เพิ่นได้ซื้อกินซื้ออยากเพิ่นเนาะกล่าวน้ำจิตน้ำใจเด้อล่ะเด้อมื้อหน้ามื้อ
เออนางเอ้ยอยู่ดีแห้งเอ้ย
มื้อหน้ามื้อในก็จังแวะมาหาเพิ่นใหม่เด้อแม่เด้อ้
โอ ยลูก
โดยโดยก็สิลูกก็สิขอตัวลาเนาะเด้อเด้อล่ะเด้อเด้อขอตัวเมื่อเด้อ
ขอขอบใจหลายๆ
โดยโดย
อยู่ดีมีแรงเด้อ
โดยอยู่ดีมีแฮงคือกันเนาะโดยสบายดีเด้อ
สบายดี
ก็โอเคเนาะแม่พี่น้องคืออันนี้ก็คือเฮือนของน้องบ่แม่นเฮือนของน้องแตงโมแม่พี่น้องน้องแตงโมเป็นเพิ่นมาพักอาศัยเนาะเฮือนของพี่สาวอีกผู้หนึงอะไรพ่อพี่น้องเอ้ยก็คืออาศัยเพิ่นอยู่โดยยังบ่มีเฮือนมีซ่านเป็นของเจ้าของเนาะแม่พี่น้องดูก็น่าเห็นมุกเห็นใจตอนนี้ก็เพิ่นกำลังท้องแปดเดือนเนาะแม่พี่น้องโดยครอบครัวของเพิ่นก็ทุกข์ยากกันแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยอ่าโอเคแม่พี่น้องสาวบุญตาสิได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องสาวบุญตาขอให้พรให้ไส้ให้พ่อแม่พี่น้อง ที่เข้ามาส่งคลิปสาวบุญตาแต่ต้นจนจบเนาะหรือบ่ข้ามโฆษณาขอให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มีสาวบุญตากล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง